สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุยสบายเรื่องใกล้ตัววันนี้ครับภูมิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านหมิวโกซิลนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีของเรานี่เองครับวันนี้จะมาร่วมพูดคุยนะครับกับอีกหนึ่งบุคคลผู้มากความสามารถคุณพีพีซึ่งเป็นเจ้าของร้านหมิวโกซิลแห่งนี้ถึงแนวคิดในการต่อยอดพัฒนาผ้าไหมไทยให้ดังไกลไปทั่วทั้งโลกรวมถึงทัศนคติดีๆในการบริหารจัดการว่ากว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นั้นเขาต้องพัฒนาตัวเองยังไงบ้างและแรงผลักดันอะไรที่ทำให้เขามีกำลังใจในการสู้ต่อวันนี้มีคำตอบมาฝากครับ
ผ้าไหมใส่แล้วไม่แก่ผ้าไหมใครใส่ก็ได้และที่สำคัญใส่แล้วแฟชั่นสวยแน่นอน เรามองทุกอย่างวิกฤตมันต้องมีโอกาส มองอุปสรรคให้เป็นทางไปสวรรค์
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ภูมิก็อยู่กับคุณพิสิทธการพงษ์การจนาพรนะครับหรือว่าคุณพีพีซึ่งเป็นเจ้าของร้านหมิวโกซิลแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียกพี่พีพีนะครับ
ได้เลยค่ะคุณภูมิ
พี่พีพีครับอย่างแรกที่เรามาคุยกันวันนี้บรรยากาศดีมากเลยภายในร้าน
ขอบคุณค่ะ
อยากจะให้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของตัวเองก่อนเริ่มตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงวัยทำงานเลยได้ยินว่าพี่พีพีเนี่ยเรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งภายในระยะเวลา3 ปีครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็วุฒิการศึกษาสูงสุดอยู่ที่ปริญญาโทค่ะแล้วก็ส่วนที่
ครับ อืม
ได้ข่าวมาว่าจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง3 ปีครึ่งเนี่ยจบที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
ครับ
คณะนิเทศศาสตร์สาขา Brand Communication ค่ะ ก็ก่อนที่จะมาทำงานตรงจุดๆนี้นะคะเราก็มีการทำงานตามหน่วยงานก่อนค่ะแล้วก็มีการไปเปิดอาชีพของตัวเองก็คือไปเปิดร้านอาหารร้านคาเฟ่แล้วก็ร้านเกี่ยวกับ
ครับ อืม
beauty ตรงนี้ต้องดำมากเลย
<laughs>
<laughs> อันนี้จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นที่เรากลับมาทำงานตรงนี้เนี่ยเริ่มจากทางที่บ้านเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ป่วยพร้อมกันอันนี้คือไม่มีใครทราบเลยเพราะดูภายนอกเนี่ยท่านดูแข็งแรงมากแต่ว่าจริงๆแล้วท่านป่วยพร้อมกันเข้า
ครับ อืม อ๋อ อืม
ICU ในระยะเวลาที่รักษาตัวเนี่ยค่อนข้างนานทีนี้เราก็กลับมามองแล้วว่าครอบครัวใครจะเป็นเสาหลักใครจะดูแลสองเลยทีมงานของเราลูกน้องของเราที่มีอยู่ใครจะดูแลเขานอกจากลูกน้องเราลูกของลูกน้องของเราอีกล่ะ
อืม ครับ อืม
คือครอบครัวของเขานั่นเองใครจะเป็นคนดูแลต่อนั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราคิดมากขึ้นแล้วก็ให้หันกลับมาเพื่อที่จะมาดูแลพวกเขาด้วยค่ะ
ครับ อืม
เสน่ห์ของผ้าไหมไทยเลยสำหรับในคณะคือของเราก็คือผ้าไหมใส่แล้วไม่แก่ผ้าไหมใครใส่ก็ได้และที่สำคัญใส่แล้วแฟชั่นสวยแน่นอน
ครับ อา ครับ ครับ จนเป็นที่มาของวลีฮิตที่ว่าผ้าไทยใครว่าไม่แฟชั่นเนาะ
ใช่แล้วค่ะก็นอกจากจะเป็นผ้าไหมแล้วเราต้องลง
ครับผม
detail ก่อนว่าผ้าไหมไทยของเราเนี่ยในร้านเรามีค่อนข้างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าพื้นผ้าลายผ้ามัดหมี่ผ้ายกลำพูนผ้าแพรวาเนี่ยถ้ามาที่เราเนี่ยคือสวยจบครบในที่เดียวที่ร้านหมิวโกซิลแน่นอน
ครับ อืม โอ้โฮครบเลย
นอกจากจะเป็นผ้าชิ้นแล้ว
อา
ผ้าผืนแล้ว
ครับ
ออกแบบดีไซน์ทำชุดด้วย
อืม
ใช่ค่ะแล้วของเราเนี่ยก็มีการแตกแบรนด์ออกไปอีกอันนึงเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีกลุ่มลูกค้าที่เกี่ยวกับแฟชั่นในทางวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถใส่ชุดที่เป็นแฟชั่นที่มีความเซ็กซี่
ครับ ครับ อ๋อครับให้มันร่วมสมัยอืม
มากยิ่งขึ้นมาค่ะแล้ว ใช่ร่วมสมัยแล้วเราก็ยังมี Product เพิ่มขึ้น
ครับ
นั่นก็คือกระเป๋าที่เห็นอยู่ด้านหน้าใช่ค่ะ
อ๋อมีกระเป๋า ผมอยากทราบว่าทำไมคนที่เขามาเลือกชุดผ้าไหมเนี่ยถึงต้องมาใช้บริการที่เราที่เรามีจุดเด่นยังไงบ้างครับอืม
ผ้าไหมใส่แล้วไม่แก่
อืม
นี่หลักๆเลยสองเลยความจริงใจที่เรามีให้ลูกค้า
ครับ อืม
การแนะนำผ้าตามงบที่เขาต้องการ ตามกาลเทศะตามงานที่เขาต้องไปไม่ว่าจะเป็นคุณจะไปงานเป็นประธาน
ครับ
ประชุมใหญ่
อะฮะ
ออกงานหลักๆออกงานรองๆหรือว่าจะต้องขึ้นไปบนเวทีหรือว่าจะเป็นงานสำคัญต่างๆมากมายว่าจะเป็นถ่ายปกลงนิตยสารถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาที่เราเราให้คำแนะนำให้การเลือกเนื้อผ้าที่เหมาะสมกับงานแต่ละงาน
อืม มาที่เรามันครบจบ
ใช่ครบจบ
คือคุณสามารถขึ้นไปออกงานโดยที่คุณสวยสง่าแน่นอน
ใช่ค่ะลูกค้าก็จะบอกว่าถ้ามาที่เราเนี่ยสวยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
<chuckles> ครับ ครับ ให้พูดถึงประสบการณ์หน่อยว่า ตัวเนี้ยเป็นตัวส่งผลงานเข้าประกวดใช่ไหมครับเรามีตัวไหนบ้างที่สามารถส่งเข้าประกวดได้บ้างแบบเนี้ย
ใช่ จริงๆแล้วเรามีทั้งกระเป๋าแล้วก็มีทั้งเสื้อผ้าค่ะที่ส่งเข้าประกวด
ครับ อ๋อมีเป็นชุดด้วยพวกนี้
ใช่ค่ะ
ชุดนี้อย่างชุดที่พี่พีพีใส่
นี่ก็ระดับประเทศเหมือนกันค่ะรางวัลประกวดใช่ค่ะ
เป็นรางวัลระดับประเทศเหมือนกัน
เป็นผ้าในโครงการของผ้าไทยใส่สนุกเหมือนกันแต่ว่าเป็นในหัวข้อของอัตลักษณ์ผ้าไทยประจำท้องถิ่นซึ่งเราอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีหลักๆเลยผ้าไทยในจังหวัดกาญจนบุรีคุณภูมินึกถึงอะไร
อืม ครับ ผ้าขาวม้าไหมครับของหนองขาวอะไรงี้ผ้าไทย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะผ้าขาวม้าที่คุณภูมิเห็นนี่คือผ้าขาวม้าเราก็เอามาดีไซน์ตัดแต่งและที่สำคัญในชุดนี้ทั้งชุดเลยเป็นผ้าที่มีการทอในท้องถิ่นของเราทั้งหมด
ครับ อา ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นผ้าไหมที่ได้มาจากผ้าของชนเผ่าชาติพันธุ์ที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีของเราซึ่งเป็นชนเผ่าชาติพันธุ์ที่อยู่ในโครงการของพระองค์ท่านดูแลอยู่ด้วย
อืม อืมครับ
แล้วก็เป็นงานฝีมือที่เป็นเด็กนักเรียนในกลุ่มพวกนี้ค่ะทอขึ้นมาและที่สำคัญเขาสามารถทอจนได้รางวัล ตรานกยูงพระราชทานเนื่องจากเส้นไหมของเขาอะค่ะใช้ที่มีมาตรฐานในการทอ
อ๋อ
เราเนี่ยได้มีโอกาสร่วมกับกรมวันไหมของจังหวัดกาญจนบุรีอะค่ะไปให้เทคนิคให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทอผ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้ใส่ความสามารถของเราลงไปในผ้าแล้วก็นำมาออกแบบเป็นชุดแบบนี้
ครับ มาพูดถึงตัวกระเป๋าบ้างดีกว่า
ค่ะ
reference คงไม่ต้องบอกว่าเราได้มาจากไหนรูปแบบรูปทรงแบบนี้
<chuckles> ทานขนมก่อนไหมคะจิบน้ำชาก่อน <laughs> ใช่ค่ะก็เป็นขนมใส่ไส้เนี่ยแหละ
<laughs> เรียกว่าเหมือนขนมใส่ไส้เลยนะ ครับ เก่งมากเลยนะครับทำออกมาได้เป็นรูปทรงนี้แล้วสวยงามมากนะใครจะคิดว่าขนมใส่ไส้จะทำออกมาเป็นรูปแบบกระเป๋าได้แบบนี้นะครับใช่ไหม
เออขอบคุณค่ะ อะฮะค่ะ
ตัวนี้ได้รางวัลอะไรมาครับพี่พี
ตัวนี้เนี่ยได้รางวัลพระราชทานระดับประเทศเลยค่ะที่หนึ่งของประเทศไทยค่ะ
ครับ
ของกรมหม่อนไหมที่เขาจัดงานมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผ้าไหมเนี่ยมีทั้งหมด
ครับ
หลากหลายมากเลยแต่ว่าในโครงการนี้จะต้องเป็นผ้าไหมที่ได้รับตรานกยูงพระราชทานเป็น certificate ของสมเด็จพระนางเจ้าหรือว่าพระพันปีหลวงที่เรารู้จักกัน
ครับ อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ผ้าไหมเนี่ยมีหลากหลายสีสันอย่างเช่นของที่ร้านหมิวโกซิลเนี่ยก็จะได้
อืม
certificate ที่มีทั้งสีทองสีเงินสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวซึ่งใบนี้เนี่ยเราเลือกใช้ผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานที่เป็นการทอในสัญลักษณ์สีทอง
ครับ บ่งบอกว่า
ทุกกระบวนการคืองาน handmade 100%
สีทองนี่คือต้องเป็น handmade 100%
ใช่ค่ะทุกกระบวนการการย้อมการทอการสาวไหมการอะไรทุกอย่างเนี่ยจะต้องไม่มีเครื่องจักรมายุ่งเกี่ยวใช่ค่ะต้องใช้ฝีมือของชาวบ้านล้วนๆเลย
ครับ อืม ครับ
และนี่ก็คือผ้าที่ได้จากการทองานฝีมือทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการย้อมหรือว่าการใดๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำผ้าชิ้นนะคะมาออกแบบ
อืม ครับ
ใช่ค่ะซึ่งเราเนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากความเป็นไทยเนอะเราชอบกินขนม
อืม
เราก็เลยเห็นว่าเขาน่ารักแล้วสีสันของผ้าไหมเนี่ยเขาเป็นสีธรรมชาติเขาจะไม่ได้มีสีสันฉูดฉาดมากมายเราก็เลยอ่ะนี่แหละเหมาะแล้วเราก็มาออกแบบเองเริ่มต้นจากกระบวนการดีไซน์ลง
ครับ
pattern เองขึ้นผ้าเองขึ้นฟอร์มเองทั้งหมดเลย
ทุกอย่าง
ทุกอย่างกระบวนการเราทำเองทั้งหมด
ครับถึงได้เรียกได้ว่าได้เป็นรางวัลระดับสีทองเพราะว่า100%เต็มมาจากมือเราล้วนๆ
ใช่ค่ะ 100% ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ได้รับรางวัลพระราชทานมา ก็ลองคิดดูว่าคนส่งกันทั่วประเทศอะค่ะเราก็ได้รางวัลนี้มาเราก็รู้สึก
ครับ คือถือว่าเป็นระดับประเทศจริงๆนะเป็นความภาคภูมิใจเนาะ
ดีใจ ใช่ค่ะมีความภาคภูมิใจใช่ค่ะแล้วเราก็ต่อยอดมาเป็นชุดซึ่งทำมาจากผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานสีทองเช่นกัน
ครับ อืม ครับอันนี้คือผ้าเนื้อเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ ชิ้นเดียวกันเลยค่ะ
ชิ้นเดียวกันเลยเพราะเนี่ยดูจากลายผ้าแล้วคือชิ้นเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ ก็คือให้เขามาเป็นเซตมาเป็นเข้าเซตกันค่ะ
อ๋อคุณแต่งตัวนุ่งชุดยาวห้อยกระเป๋าแบบนี้ได้เลย
ใช่ถือกระเป๋าสวยๆได้เลยออกงานได้ไปืงานได้ไม่อายใครแน่นอนประมาณนี้
อ ม ครับ อันนี้คือผลงานที่ได้รับรางวัลมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ยังมีอีกหลากหลายผลงานค่ะอันนี้คือที่หนึ่งเราก็ได้รับรางวัลมาแล้วที่ 2ที่3เราก็มีค่ะเราเรียกได้ว่าฟาดทุกรางวัล
ครับ ครับ อืม ในการทำงานนะครับในการบริหารจัดการร้านเนี่ยเรามีแนวคิดหรือทัศนคติดีๆยังไงบ้างครับในการช่วยบริหารจัดการ
ในการบริหารจัดการร้านเนี่ยพี่เป็นคนที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะจะต้องคิดถึงใจเขาใจเราก่อนอันดับแรกเลยนะคะคิดถึงว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วเราก็ใส่ให้เต็มที่สองเลยคิดถึงว่าสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาหาเราเนี่ยเขาคาดหวังอะไรเราทำตามที่เขาคาดหวังให้ได้เกิน
ครับ อืม ครับ
100% ไปก่อนและนอกจากนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ต้องการเราค่อยลด
อืม
ค่ะฉะนั้นเรา
ค่อยมาปรับกัน
ใช่ค่อยมาปรับให้น้อยลงแต่ว่าเวลาเราทำให้ลูกค้าเนี่ยใส่ใจให้เต็มที่จัดการให้ไปเลยเกิน
อืม
100% หนึ่งเลยเราต้องเข้าใจความต้องการเขาก่อน
ครับ
สองเลยเราต้องรู้ว่าเขาต้องการเพื่ออะไร
อืม
สามเลยเขาต้องการสวยระดับไหนอันนี้บางคนถาม
อา ครับ
บางคนถามว่าพี่อยากออกงานเราก็ถามลูกค้ากลับไปด้วยความสนุกต้องการสวยระดับไหนคะ
ครับ อาเรามีระดับด้วยใช่ไหม
มีระดับค่ะคิดว่าลูกค้าตอบแบบไหนคะ
ครับ สวยที่สุด
สวยที่สุด
โอ้โฮถูกต้องค่ะเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคือคำตอบและทุกคนที่ก้าวเข้ามาคือต้องการที่จะ
ครับ <chuckles>
สวยที่สุด
สวยที่สุดค่ะก็ต้องมาที่ร้านเราเช่นกันหมิวโกซิลค่ะ
อืม แน่นอนมี Gold Silk ทำให้คุณได้
ใช่ค่ะ
ครับพูดถึงปัญหาอุปสรรคบ้างดีกว่าในการทำงานเนาะพี่พีพีเนาะทุกคนเขามีปัญหาอุปสรรคอยู่แล้วอย่างที่ร้านเราเนี่ยปัญหาอุปสรรคมีอะไรบ้างครับเยอะไหม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ช่วงแรกเลยที่เราเข้ามาดูแลบริหารจัดการเนี่ยปัญหาเยอะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรงแต่เราเคยเห็น
ครับ อืม
จากที่คุณแม่ทำงานแล้วเจอปัญหาอุปสรรคนั้นมาช่วงแรกๆเลยที่เรามารับมือเนี่ยก็จะรู้สึกขลุกขลักๆนิดนึงก็จะมีปัญหาไม่เข้าใจกันต้องแก้งานบ่อยทีมงานรู้สึกว่า
อืม ครับ อืม
เหนื่อยจังแก้งานบ่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยกลับมาดูว่าเราพลาดตรงไหน
อืม
เช่นการสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยคือปัญหาหลักๆเลยในการทำงานแฟชั่นงานแฟชั่นถ้าจินตนาการของเราแบบนี้จินตนาการของอีกแบบหนึ่งมันจะ
ครับ
match กันไหมคะ
ไม่แมตช์
มันก็ไม่ match กันทุกอย่างมันก็จะมีความที่แบบไม่ลงตัวงานออกมาก็ไม่ถูกใจทางใช่ค่ะทางเราก็แก้แล้วแก้อีกทางเขาก็บอกว่ามันก็ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่เนี่ยปัญหาหลักที่เจอหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็เลยใช้วิธีการสเก็ตภาพ
อืม ใช่ครับ อาจจะไม่ 100% มีการสเกตภาพ
ใช่ค่ะอ๋อโอเคค่ะเล่าความต้องการมาก่อนคุณภูมิต้องการแบบไหนคะปกคอประมาณไหนอะไรยังไงแล้วก็มาสเก็ตภาพให้ดูเมื่อสเก็ตภาพเสร็จลูกค้าโอ้ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจบนี่คือการแก้ปัญหาต่อมาเราก็มาเลือกสีผ้าเลือกเนื้อผ้าให้ลูกค้าเลือกทุกอย่างเป็นการที่แล้วก็บอกลูกค้าแนะนำเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า
อืม
ผ้าตัวนี้เหมาะนะคะผ้าตัวนี้ไม่เหมาะกับแบบนะคะอะไรแบบนี้ค่ะจึงทำให้งานของเราเนี่ยออกมาเนียบขึ้นแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวกับการออกแบบก็คือแทบจะไม่มีแล้วส่วนปัญหาอื่นๆที่เราเจอเนี่ยมันก็แก้ไขตามหน้างานปกติ
อืม ครับ ครับเรียกได้ว่าเราหาจุดลงตัวของทั้ง่ฝ่ายเราและลูกค้าให้ลงตัวกันในการผลิตสินค้าออกมาเพื่อตรงความต้องการของเขาเนาะ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
พี่พีพีครับอีกอย่างหนึ่งอยากจะทราบเหลือเกินพี่พีพีมองว่าตัวเองเนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่เป็นจุดแข็งตัวเองอะ
ที่เป็นจุดแข็งเลยใช่ไหมคะหนึ่งเลยคือการให้เกียรติค่ะไม่ว่าพี่จะไปงานไหนก็แล้วแต่ที่เขาเชิญมาหนึ่งเลยเราต้องมีจุดยืนของตัวเอง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดพี่ไปงานไหนทุกคนจะคาดหวังว่า น้องพีพีมาต้องผ้าไทย ต้องแฟชั่นต้องมีความโปสการ์ด
อืม อืม
อ่ะนี่คือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่าถ้าเกิดพี่พีไปงานไหนหรือน้องพีพีไปงานไหนปุ๊บต้องมีความที่แบบว้าวอะไรอย่างนี้บางคนก็ให้คำมาน่ารักน่ารักนะคะแบบคุณหนูผ้าไหมเราก็รู้สึกฟังแล้วน่ารักดีเราก็ชอบสิ่งนั้นก็ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือจุดแข็งของเราที่เรามีจุดยืนของตัวเองไม่ว่าจะไปงานไหนบางคนคิดว่าอายุเท่านี้ใส่ผ้าไหมแก่
อืม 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 อืม
ทำให้เราก็เลยทำให้ทุกคนรู้ว่าอายุเท่านี้อายุเท่าไหร่ก็ได้ใส่ผ้าไหมแล้วเป็นแฟชั่นใส่ผ้าไหมแล้วไม่แก่ใส่ผ้าไหมแล้วสวยแล้วก็สนุก
โชว์ไปเลยเพราะเราใส่ปุ๊บเรารู้อยู่แล้วว่าคนอื่นทุกคนต้องมองเอาแค่นี้ดีกว่า
โชว์ไปเลย ใช่ค่ะใช่แล้วก็
<laughs> ใช่ไหมครับ
ในสังคมที่เราอยู่ทุกวันนี้นะคะคือทุกคนต้องการโชว์ความเป็นแฟชั่น
ครับ ครับ
ทางใครทางมันสวยใครสวยมันอ่ะและสวยของใครในที่นี้เนี่ยก็อยู่กับว่าความต้องการด้วยว่าอยากสวยระดับไหนอย่างเช่นเราออกงานหนึ่งงานเนี่ยเราก็ต้องการที่เป็นจุดเด่นในระดับที่พอสมควร
อืม อืม ครับ อืม
ใช่ค่ะฉะนั้นเวลาเราไปไหนก็แล้วแต่เสื้อผ้ากระเป๋าเราต้องมีแมทกัน
ครับ
<laughs>
พูดถึง เรื่องพวกนี้ไปแล้วอยากจะสอบถามนิดหนึ่งว่า อะไรคือสิ่งที่บอกตัวเราว่าวันเนี้ยตัวเราอะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะมีไหมครับ
อะไรเหรอคะ
อืม
รางวัลสิคะน้องภูมิค่ะ <laughs> ใช่ค่ะที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็อีกมากมายที่เราได้รับมา
รางวัลนั่นเอง <chuckles> พี่พีบี ครับ การันตีมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกภูมิใจ
ครับ
แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
ค่ะสิ่งที่เรารู้สึกว่าณวันนี้เราประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพของเราอะค่ะ
ครับ
นั่นก็คือสิ่งที่ลูกค้าให้เรามา
อืม
การบอกต่อการอยู่กับเราอย่างเหนียวแน่น
ครับ
ค่ะแล้วก็การที่ลูกค้าเนี่ยมีการบอกปากต่อปากมีการถามว่าไปตัดที่ไหนแล้วลูกค้าก็พูดว่า ถ้ามีงานสำคัญหรือว่าอยากตัดชุดเนี่ยมาที่นี่สิที่ร้านหมิวโกซิลสิรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนและที่สำคัญบอกต่อออกไปเราได้ลูกค้าทั้งในประเทศแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วย
โอ้มีลูกค้าถึงต่างประเทศด้วยการปากต่อปากเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือน่าจะเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จในระดับสายอาชีพของเรามากกว่า
โอ้โฮถึ เบื้องหลังความสำเร็จจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกผู้หญิงตัวเล็กๆที่มากความสามารถได้กลับมาสานต่อธุรกิจของครอบครัวต่อยอดด้วยประสบการณ์และความเพียรพยายามครับเธอใช้หนึ่งสมองสองมือในการสร้างงานสร้างอาชีพจนประสบความสำเร็จในการผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานรับรองโดยกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกทั้งยังการันตีด้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วยครับ พี่พีพีมีคติประจำใจไหม
จริงๆแล้วมีนะในวงการของการทำงานมันจะมีคติหลังบ้านกับคติหน้าบ้าน
อืม อะฮะ เอา2อย่างเลย <laughs> เอาอันไหนก่อนก็ได้
<laughs> เอาคติหลังบ้านแล้วกันคติกับทีมงานของเรานะ
อาครับ ครับ
ไม่ได้ไม่มี
ไม่ได้ไม่มี
ไม่มีไม่ได้
ไม่มีไม่ได้
ต้องได้ต้องดี
ต้องได้ต้องดี
ต้องมีและต้องได้
ต้องมีและต้องได้
อันนี้คือเราจะพูดกับลูกน้องเราเสมอเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคือลูกค้าฉันต้องได้
อื ม อันนี้คือหมายถึงลูกค้านะลูกค้าต้องได้นะ
ใช่ค่ะคือเราต้องพูดแทนลูกค้า
ครับ
คติประจำใจในการทำงานของเราคือทุกอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
คือต้องทำมาให้ได้เพราะลูกค้ามาที่เราแล้ว และคติประจำใจหน้าร้านก็คือลูกค้าเสียตังค์ให้เราแล้ว
อืม
ฉะนั้นลูกค้าต้องได้สวยและต้องได้ใส่ ใช่ค่ะไม่ใช่ต้องใส่นะคะ
อืมครับ
ต้องได้สวยและต้องได้ใส่ตามที่ลูกค้า ตั้งเป้าหมายไว้
ครับ
ค่ะ
มาพูดถึงสถานการณ์โควิด-19 กันบ้างในช่วงวิกฤตโควิด-19 ที่ผ่านมาในช่วง2-3ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าค่อนข้างจะหนักกับผู้ประกอบการทั้งหลายเลยทางเราเองได้รับผลกระทบเยอะไหมครับ
ค่ะ ทางเราเองได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ เพราะเนื่องจากว่าจะต้องมีการปิดสถานที่ประกอบการ
อืม ครับ
ไม่สามารถรับลูกค้าได้ walk in เข้ามาใกล้ชิดกันไม่ได้
อือฮึ
ซึ่งเราอยู่กับงานแฟชั่นเราต้องมีการวัดตัว
ครับ
ต้องเข้าใกล้กันใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยหน้าร้านเนี่ยแทบจะปิด
อาใช่ๆๆๆ
100% แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนั้นก็คือที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็คือเริ่มรักษาตัวและอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย เราก็ไม่สามารถรับได้ลูกน้องเราก็มีครอบครัว
ครับ อืม
ซึ่งทุกคนเนี่ยมีความเสี่ยง แล้วก็ข่าวก็ออกทุกวันว่างดออกจากบ้าน
ใช่ๆ
เราก็ใช้วิธีการเลยค่ะ กลับบ้านค่ะ แยกย้ายกันอยู่ค่ะ บ้านใครบ้านมัน
Social Distancing
ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญเลย เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรลูกน้องก็จะถามว่า แล้วงานล่ะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอสคะทำยังไงคะ
อืม
ลูกก็ยังต้องนู่นนั่นนี่ปัญหาของแต่ละบ้านใช่ไหมคะคุณภูมิเราก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืมใช่ๆๆ
เรามองทุกอย่างวิกฤตมันต้องมีโอกาส
อืม
มองอุปสรรคให้เป็นทางไปสวรรค์
โอ้โฮสุดยอดเลยครับนี้ครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงที่เราต้องอยู่บ้านเก็บตัว
ครับ
เรามีเวลากับตัวเองมากขึ้น
อืม
เรามีเวลาที่ไม่ต้องทำงานอื่น ๆ ที่เป็นความต้องการของลูกค้า เวลานี้แหละค่ะ คือช่วงเวลาสร้างสรรค์ผลงาน
ไอเดียมันออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ช่วงนี้เลยเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เรามีมาออกแบบ แล้วเราก็ส่งงานให้ลูกน้องเรา คือลูกน้องเราเนี่ยช่วงที่เขาไม่มีงานทำกัน เรามีงานป้อนลูกน้องเราทุกคนลูกน้องเราก็ทำงานด้วยความสบายใจมีรายได้
อืม อืม อืม
ส่งลูกเรียน
อืม
ลูกอยากกินอะไรได้กินตรงนี้เราดูแลเขาได้1
อืม
step 2เลยผลงานของเราเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยโซเชียลเรามาแล้วถูกไหมคะ
ครับ
เรามีโซเชียลมีเดียและในช่วงนั้นน่ะนอกจากที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานแล้วพี่พียังใช้เวลาตรงนี้ในการหาความรู้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นทั้งในระบบของออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์ที่สามารถทำได้เราก็สะสมประสบการณ์ตรงนี้มากขึ้น
อืม ครับ
แล้วเราก็ทำผลงานขึ้นมาแล้วก็โชว์บนโลกออนไลน์
อืม
เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ สิ่งที่เราไม่คาดคิดค่ะ มีกลุ่มลูกค้า เห็นผลงานของเรา
จากออนไลน์
ใช่ค่ะ ชื่นชอบ แล้วก็ DM มาเลย ส่ง direct message มาเลย
Direct Message มา ครับ
มีทั้งอีเมลทั้งต่างประเทศและในประเทศส่งเข้ามา เราก็ตอนแรกเราก็ตกใจมิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะ
ครับ <laughs> คอลเซนเตอร์ มันระบาดหนักช่วงนี้
call center มันเยอะใช่ค่ะเราก็
<chuckles> ครับ
หยอดกลับไปก็ส่ง message กลับไปส่งอีเมลกลับไปประมาณไหนจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้รู้ว่าเรื่องจริงลูกค้าต้องการจริงเราก็แจ้งราคาไปก่อนนะประมาณนี้ประมาณนี้ลูกค้าบอกโอเคค่ะรบกวนโอนมัดจำได้ไหมคะก็ยังกลัวอยู่ยังกลัวเป็นมิจฉาชีพอยู่
อืม อา อืม
ลูกค้าโอนมัดจำมาทุกอย่าง perfect ค่ะ ตามระบบทำงานส่งลูกค้าลูกค้าโอนมาเนี่ยค่ะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถไปต่อได้เรื่อยๆและส่วนต่างประเทศเนี่ยเขาก็ให้เราส่งผลงานไปเราก็ส่งผลงานไปต่างประเทศ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ได้รูปภาพกลับมาก็เลยทำให้คิดว่า
ครับ
ทุกวิกฤตทุกปัญหาค่ะเราสามารถหาวิธีการแก้ไขแล้วหาทางออกได้
ครับ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
ใช่ค่ะ
ใช้โลกออนไลน์นี่แหละที่มันไปได้ทั่วโลกเลย
ใช่
ไม่ต้องไปใกล้เข้าใกล้ใครด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็สามารถเห็นผลงานเราเห็นถึงผลงานเราแล้วก็สั่งได้ด้วยซ้ำแล้วเราก็สามารถทำส่งให้เขาได้ด้วยซ้ำโดยที่ไม่ต้องมาอยู่ใกล้กันเข้าตามหลักโควิด-19
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่และที่สำคัญเราไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปแบบ
อืม
เป็นภาพที่แบบจัดฉากสตูดิโอสวยหรู
ครับ
เราถ่ายให้เห็นแบบ real เลยค่ะ
ครับ
วิธีการทำงานจริงๆถ่ายให้เห็นชัดๆเลยว่าเราทำงานอยู่ประมาณนี้เอาภาพจริงให้เขาเห็นเลย
อืม พูดถึงเรื่องนี้แล้วอยากจะให้พี่พีพี
อือฮึ
ฝากข้อคิดหน่อยว่าในการวางแผนพัฒนาต่อยอดในอนาคตของร้านเราเนี่ยพี่พีพีมีแนวคิดยังไงในการพัฒนาต่อยอดต่อไปอะครับ
สิ่งที่เราจะต้องพัฒนาต่อยอดต่อไปอันดับหลักๆเลยคือเราต้องรักษาคุณภาพมาตรฐานของเราให้อยู่ในเส้นทางที่เราดำเนินการอยู่และที่สำคัญก็คือเราต้องเพิ่มความมาตรฐานให้มากยิ่งขึ้นอันนี้หลักๆเลยคือเราต้องทรงตัวเองก่อนการหาความรู้ให้กับทีมงานเรา
ครับ อืม ครับ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่เรามองว่าเป็นความสำคัญเลยก็คือความใส่ใจแล้วก็ความตั้งใจในการทำงานในการมอบทุกอย่างสิ่งดีๆให้กับลูกค้าให้เสมือนว่าเราอะทำเพื่อตัวเราเองค่ะเราอยากได้ของที่ดีๆไหมคะ
อืม ใช่ครับทุกคนครับ
ทุกคนอยากได้ของดีทุกคนอยากสุขภาพดีไหมคะ
อืม ครับ
ทุกคนอยากสวยไหมคะถ้าเราคิดอย่างนั้นเราก็จะสามารถทำสิ่งนั้นน่ะให้กับลูกค้าเราได้เนี่ยคือสิ่งที่เราจะสามารถสิ่งที่เราปลูกฝังให้กับทีมงานเราตลอดว่าทุกคนเขาเข้ามาทุกคนต้องการสวย
ใช่ครับ ครับ อืม พูดถึงโอกาสบ้างดีกว่า
ค่ะ
โอกาสในการที่เรานั้นได้ไปทำงานระดับโลกเนี่ยเรามีบ่อยไหมครับแล้วในโอกาสอนาคตเนี่ยเรามีไหม
ค่ะ จริงๆแล้วจะบอกว่าเราอะเป็นทั้งเบื้องหน้า
ครับ
และเบื้องหลัง
อืม
แบรนด์อีกหลายๆแบรนด์แต่
อืม
บอกได้แค่นี้
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ผลงานของเราเนี่ยเราดีใจมากค่ะที่ผลงานเราเนี่ยไปสู่แฟชั่นรันเวย์ระดับโลกอย่าง
ไปสู่สากลแล้วแหละอืม
London Fashion สู่สากลค่ะระดับElle Fashion Week London Fashion Week ประมาณนี้
อืม
ค่ะผลงานเราได้ไปโชว์แบบนั้นในลักษณะของผ้าไทยด้วยซ้ำไปก็คือเราไม่ย่อท้อในการหาความรู้
ครับ
เราไม่ย่อท้อในการที่จะพัฒนาความคิดสร้างสรรค์
อืม
ค่ะเราต่อยอดไปเรื่อยๆและผลงานของเราเนี่ยได้สู่รันเวย์ระดับสากลค่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าการไม่หยุดยั้งการต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้
ครับ อยากจะให้พี่พีพีฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงที่เขามีความฝันนี่แหละมีทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าเขายังไม่กล้าลงมือทำอยากให้แนวคิดอะไรคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ สิ่งที่อยากจะทำให้ทุกคนมีความคิดแบบนั้นที่ดีขึ้นก็คือลงมือทำก่อนค่ะ
ครับ
ทำได้หรือทำไม่ได้เดี๋ยวผลงานก็ออกมาให้เราเห็นเอง
ครับ
อยากให้ทุกคนกล้าที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็กล้าที่จะลงมือทำด้วยตัวเอง
ครับ
ค่ะพี่กำลังจะเรียนอย่างนี้ว่า อย่างเช่นกระเป๋าใบนี้
ครับ
พี่เริ่มต้นจากการที่พี่มีแค่ไอเดีย
อืม
แต่พี่ไม่มีความรู้ว่ามันจะต้องเริ่มจากหนึ่งยังไง
อืม
เราก็ต้องไปหาความรู้แล้วลงมือทำเองเริ่มจากกระบวนการ1 2 3 4 5แล้วกว่าจะมาได้1 2 3 4 5มันก็จะต้องเป็นผิดพลาดก่อน
ใช่
เริ่มต้นใหม่
ต้องเคยล้มมาก่อนถึงจะลุก
ล้มใช่ค่ะมองว่าจุดความล้มเหลวอะค่ะ
ครับ
คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ
อืม
เมื่อเราทำไม่ได้อะเราลองหาวิธีหาวิธีหาวิธีฉะนั้นอย่าไปยอมแพ้อย่าไปย่อท้อค่ะเราตั้งเป้าหมายเลยว่าฉันจะทำแบบนี้ ฉันก็ทำให้ได้แล้วก็เดินไปเลยค่ะอาจจะผิดบ้างล้มบ้างลุกบ้างเราก็จัดการลุยต่อไปอย่าได้หยุดยั้งค่ะ
ครับโอ้โหวันนี้กินใจมากเลยพอคำพูดนี้อีกสักนิดนึง
ค่ะ
ฝากถึงผู้ประกอบการท่านอื่นให้มีกำลังใจในการสู้ต่อหน่อยว่าเขาอาจจะมีแบบล้มลุกคลุกคลานกันมาบ้างอะไรเงี้ยในช่วงสถานการณ์ทั้งพิษเศรษฐกิจทั้งโควิด -19 ที่
ค่ะ
อาจจะคลี่คลายลงแล้วแต่ยังไม่ 100% ฝากถึงผู้ประกอบการท่านอื่นหน่อยครับ
ค่ะ สำหรับผู้ประกอบการท่านอื่นนะคะที่อยากจะฝากไว้ก็คือสิ่งแรกเลยคือกำลังใจดีๆเราอาจจะไม่ได้ไปอยู่ใกล้ชิดกันแต่กำลังใจดีๆที่เรามอบให้กันเนี่ยเริ่มจากง่ายๆเลยค่ะ ตัวเอง
ครับ
ความคิดตัวเองค่ะความสร้างสรรค์ในตัวเองทำวันนี้ออกมาก่อนเลยค่ะวันนี้อาจจะยังไม่มีใครเห็นผลงานเราเราอัปเดตขึ้นไปค่ะโลกโซเชียลเรามี
ครับ
และเดี๋ยวจะมีคนเห็นผลงานเราเองเราไม่จำเป็นเอาผลงานเราไปเล่ขายให้คนอื่นรู้ว่าของฉันนะของฉันนะฉันทำฉันทำมันสวยมันสวยไม่ต้องไปบอกเขาค่ะเราเอาขึ้นโซเชียลของเราที่เรามีเมื่อมันสวยเมื่อมันถูกใจใครเดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาเราเองค่ะพี่อยากฝากไว้แค่ มั่นใจและลงมือทำ แค่นั้นพอค่ะ
คุณก็จะประสบความสำเร็จเหมือนคุณพีพีอย่างแน่นอน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดครับสุดท้ายและประชาสัมพันธ์หน่อยทั้งช่องทางการติดต่อทางของร้านทั้งเบอร์ทั้งเพจนะครับพี่พีพีครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็สำหรับหมิวโกซิลนะคะเป็นแบรนด์ร้านผ้าไหมในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งได้รางวัลการันตีระดับ
ครับ
certificate ของสมเด็จพระนางเจ้าคือพระพันปีหลวงตรานกยูงพระราชทานสถานที่จำหน่ายผ้าไหมตรานกยูงแห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอันนี้ต้องขอฝากไว้นิดนึงถ้าเกิดนึกถึงผ้าไหมคุณภาพไม่ต้องไปเสียรู้ให้ใครไม่ต้องไป
ครับ
F ฟรีๆแล้วได้ผ้าหรือว่าได้ของปลอมมาจากเพจที่น่ากลัวน่ากลัวก็คือมาที่ร้านเราค่ะเราคัดสรรผ้าคุณภาพไว้ให้ทั้งหมดแล้วคุณสามารถเลือกได้ตั้งแต่ผ้าพื้นผ้าลายผ้ายกได้ทั้งหมดอยู่ที่เราแล้วก็อยากจะตัดชุดสวยๆเพิ่มเติมก็สามารถออเดอร์ได้ที่เราเช่นกันค่ะแล้วก็ฝากช่องทางนิดนึงค่ะหมิวโกซิลหน้า Facebook นะคะถ้าเกิดว่าต้องการคุยด่วนนัดด่วนนะคะสามารถติดต่อมาได้ทางเบอร์ 0812683932 ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางสำหรับแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเกิดมานี่เลยค่ะแบรนด์อโนดะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะก็จะเป็นแบรนด์แฟชั่นของวัยรุ่นคุณหนูผ้าไหมต่างๆนะคะที่อยากมาร่วมใส่ผ้าไหมกับเราก็ฝากติดตามนะคะที่อโนดะ
ครับ
Official ค่ะ
และนี่คือเรื่องราวความสำเร็จของพี่พีพีนะครับเจ้าของร้านหมิวโกซิลถือว่าเป็นต้นแบบความสำเร็จที่รอให้คุณผู้ชมมาเยี่ยมเยียนที่จังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยครับพี่พีพีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคุยสบายเรื่องใกล้ตัวแล้วครับเราสองคนพร้อมทีมงานขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ